สวัสดีครับ ผมนักพัฒกับโนกะนะ วันนี้ผมจะ ล้างเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้ โดยใช้น้ำมันโซล่าและผงซักฟอก ผมใส่น้ำมันโซล่ามาแล้วเอาผงซักฟอกใส่ไปเลยไปสักหน่อยหนึ่งใส่ผงซักฟอก นะ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ เรามาดูกันเลยขั้นตอนในการล้างทำยังไงไม่ยาก ก็ คนให้มันเข้ากันเสร็จแล้วก็เอาแปรงชุบป้ายเลยนะครับ ป้ายไปให้ทั่วคัน หลังจากที่เราทาไว้ประมาณ 5 นาทีเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำราดเลยนะครับ โอ้ ราดเลยราดเลยนะครับ ระวังนะครับอย่าให้น้ำเข้า ในส่วนที่เป็นห้องเครื่องน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ราดไปทั่วคันเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้เจ้านี่ ใส่ไปในอ่างเลย นี่คือน้ำยาล้างเครื่องนะครับ มีขายอยู่ตามท้องตลาด นะ เอาเจ้านี่ทา ให้ทั่วคันเลยทาเหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอได้ 10 นาทีแล้ว เราก็เอาน้ำราดเหมือนเดิม ระวังน้ำเข้าเครื่องยนต์นะครับ ราดเลย จะเห็นว่า ครับ หลุดเลยเห็นไหมครับ
ไม่เอ้ย อะไรอะ เครื่องสะอาดเอี่ยมเลยอะ
อืม
ลุงก็ในห้องเครื่องอะ แปลว่าก็ต้องมีคนอยู่ในนี้ด้วยอะดิ ใช่ไหมรัก เหรอ มีเครื่องอยู่คนเดียวเหรอ ใช่ไหมรัก ห้องรักเผลอไปเดินห้องเครื่องเอาอะ เรื่องรักจะเป็นไร เสีย
เห็นไหมครับ ไม่เอี่ยมนะครับ นี่เป็นการล้างเครื่องยนต์ภายนอกนะครับ ขอบคุณครับ